สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำมะนาวง่ายๆ อร่อยๆ ทานดื่มแก้กระหายนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลสีธรรมชาติ จากนั้นก็ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป 3 ลูกนะคะ ก่อนจะบีบก็เอาเมล็ดออกให้เรียบร้อยค่ะ บีบลงไป พอครบ 3 ลูกก็คนให้มันเข้ากันค่ะ ก็ชิมรสดูนะคะ ถ้าได้รสที่ถูกใจก็นำแก้วใส่น้ำแข็งมาแล้วก็เทใส่แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ลองชิมดูเลยค่ะ พอมันเย็นแล้วก็ดูดเลย อร่อยชื่นใจมากๆค่ะ